แต่อันนี้เราใส่ไปเกือบหมดกระปุกก็ได้ชามใหญ่ขนาดนี้นะ
แป๊บเดียว อืม ไตปลาของเรานะการันตีว่าเผ็ดจริงๆรสชาติเดือดและทุกอนูมากๆนี่ฮะ
แซ่บ นัว เจ้มจน
นี่นี่นี่
นี่เรานี่เราเติมหน่อไม้เข้าไปเองนะคะ
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ ใช่ครับนี่เติมไปแบบนี้นะฮะราดไข่นะ
นี่เห็นไหมเนื้อปลาทั้งนั้นอือหื
ราดนะไปแบบนี้ นี่นะฮะมาลุยครับ
อ
อืม ไตปลากับหน่อไม้โคตรเข้ากันแล้วแถมมีไข่มะตูมดีกว่า
จริง แกงไตปลาต้องมีหน่อไม้นะมีฟักทองถั่วฝักยาวเข้าครัววันนี้นะคะกับไตปลาจาก
อืม
Faadfood นี
ใช่เรามาทำแกงไตปลากิน่กันเมนูนี้ไม่เกินสิบนาทีได้กินแน่นอน นี่นะครับน้ำเดือดแล้วใช่ไหมครับขั้นแรกเอาผักที่เราอยากใส่ใส่ลงไปก่อนเลย
ใช่จ้ะ อันดับแรกคือฟักทองไม่ต้องรีบนะคะคุณหน่อไม้ค่ะ
ฟักทองไม่ต้องรีบนะครับใส่เลยก็ได้หน่อไม้ครับแล้วก็นี่ฮะถั่วฝักยาวนะครับ
มะเขือค่ะถั่วฝักยาวค่ะ
อ่ามะเขือก็ใส่ออกไป ใส่ที่เราอยากใส่ลงไปเลยนะฮะแต่พอดีนี้ชอบกินคุณผู้ดีชอบกินหน่อไม้เยอะเนาะเอาใส่หน่อไม้เยอะๆหน่อยลงไป
ใช่ ชอบหน่อไม้มากแล้วนี่มาให้ดูไตปลาจาก
อ่าแบบนี้
Faadfood นะคะนี่เนื้อปลา แน่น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 ทุกอนูนะคะ
ถูกคร
เราเอาเนื้อปลาเนี่ยไปโขลกกับตัวน้ำพริกเลยดังนั้นทุกอนูจะเป็นปลาทั้งหมดนะจ๊ะ
ับ ใช่ครับแล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บใส่ไตปลาปั๊บเป็นอันเรียบร้อยปุ๊บเลยนะฮะเดือดปุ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 ดแล้วนะครับนี่มีทุกอย่างครบนะฮะขั้นตอนต่อไปคือง่ายมากครับตักไตปลาแห้งของเราลงไปแบบนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็คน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 เลยนะครับแค่นี้ก็จะได้แกงไตปลาสุดอร่อยแล้ว
นี่อย่างที่บอก
อยากได้อยากได้แซ่บแค่ไหนก็ใส่ไปตามใจชอบนะฮะถ้าชอบแซ่บมากๆก็ใส่ไปเยอะๆเน้นๆนะครับแบบนี
ใช่แล้วค่ะทุกอ้นูคือเนื้อปลานะคะ
ถูกครับดูคือเนื้อปลาจริงๆดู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 
นี่เห็นไหม
นี่นะครับใส่ไปตามใจชอบชิมแล้วเผ็ดหรือยังนะครับอือโอ้รู้เรื่องเลยแซ่บมาก
ชิมซิเผ็ดหรือยัง นี่ยังใส่ไม่หมดกระปุกนะ
ครับนี่ มาแล้วขั้นตอนนี้นะฮะจะชอบมากเลย
คุณจะเททางไหนคะดิฉันงง
เทลงชามไปเลยนะครับแบบนี้นะฮะค่อยเขย่าลงไป
เห็นไหมการทำไตปลาแกงไตปลามันง่ายดายเหลือเกินแค่มีไตปลาแห้งจาก
ง่ายมาก
Faadfood นะคะกินแบบแห้งก็ได้หรือทำเป็นแกงไตปลาก็ได้จ้ะ
ๆใช่ครั
และอย่างที่บอกเนื้อปลาทุกอน
บ อื มเห็นไหมล่ะสวยมาก
ู มา
อืม
ชิมความเผ็ดร้อนกันเผ็ดร้อนแน่นอนนะคะ
เวลากินนะครับ เผ็ดร้อนแน่นอนแล้วเลยร้อนโคตรร้อนเลยแหละครับมาขอซดน้ำก่อน
ถึงเครื่องที่สุด
โอ้โห เรากินแกงไตปลานะครับนี่ ต้องกินกับ
นี่ ไข่ต้มเหรอมาตูมไหมเนี่ยนี
ไข่ไข่มะตูม
่
แบบนี้นะฮะ
เฮ้ยเอาน้ำน้ำแกงไตปลาราดลงไปสิ
เอาน้ำที่มันแกงไตปลาให้มันมีเนื้อปลาราดลงไปแบบนี้นะครับนี
บ้าบ่อ
โอ้โหคำแรกมา
ฟินจริงๆนะแล้วบอกว่าเผ็ดร้อนจริง
มาพอดีคำครับลุยฮะ
แล้วอย่างที่โอป้าบอกนะคะใครกินเผ็ดแค่ไหนก็ใส่ไปแค่นั้นกินไม่ได้เผ็ดมากก็ใส่ไปไม่ต้องเยอะ
ครับแล้ววันนี้นะครับนี่ปลาชิ้นๆของเรานะฮะ
ชิ้นๆแบบนี้คืออยู่ในกระปุกให้เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับไม่จกตานะฮะ
และทุกกระปุกมีเนื้อปลาเป็นชิ้นๆแบบนี้ให้เลย
ถูกต้องครับเวลากินนะครับนี่เอาน้ำราดแบบนี้อื
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะ
อ
หอมหวนชวนรับประทานมาก
มันคือความร้อนแรงขั้นสูงส่งมาก
ๆอ่ะถ่ายไม่ถูกเลยค่ะ
เอามา คือความร้อนแรงขั้นสูงส่งมากนะครับชิ้นนี้ร้อนแน่นอน
มันร้อนแน่นอนค่ะควันพุ่งพวยพุ่งขนาดนี้นะคะ
มาฮะลุยครับ อืม
โปรตีนได้แน่นอน
ฟินมากๆอืมเอาเถอะ มันไข่ดีจริงๆก็ดีเออดูดิ
ไข่เยิ้มเลยนะคะ
อืม ไข่กับปลานะฮะ
ไข่เยอะมากอืมดี
นี่แล้วราดน้ำแบบนี้ มาครับสุดท้ายแล้วมา ลุยฮะ
แต่จะบอกทุกคนเห็นโอปป้ากินสบายๆแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันเผ็ดมากนะคะพูดเลย
แต่ปลาแห้งทอดคุณนี่
คุณคะเดี๋ยวก่อนหันหันข้างนี้ค่ะนั่นคือข้าวเหรอคะ
นะฮะ
คือคือเถิบขึ้นอีกค่ะ ตรงจอนคุณนะคะ
อุ้ยเป็นอย่างนั้นเลยเหรอไหนไม่เห็นมี
อ่ะหาไม่เจอเจอยังเจอแล้วไม่ใช่กางเกงค่ะ
อืมไม่เจอ ไม่เจอครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
มาไปมาให้จาก Faadfood นะครับอร่อยง่ายและแซ่บสุดๆดึงเหงื่อได้สุดยอดมากครับเฉียบรับประกันความเด็ดครับ จริงๆ